เจ้า นี่สมศรีจะมาทำขนมปังใส่มันม่วงนะเจ้า ใส่ยีสต์ ใส่น้ำมัน ใส่น้ำลงไป คนหื้อมันละลาย เสร็จแล้วก็ใส่มันม่วงลงไปเจ้า สูตรใผสูตรมัน อย่างสมศรีว่านั่นเนอะ ถ้าใผมีแครองแครอท อยากใส่แครอท อยากใส่ผักอะหยังก็ใส่ได้ ใส่เม็ดธัญพืชก็ได้ ถ้าบ่ใส่ก็ได้เจ้า อันนี้สมศรีก็จะคนมันม่วงหื้อละลายก่อนเนาะ พอดีมีมันม่วงอยู่ครึ่งลูก ก็เลยจะใส่ไปตะอั้นแหละ เดี๋ยวคนจะถามว่ายังใส่ถุงมือ สมศรีก็กิ๋นสองคนเนาะ ก็เลยไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ เครื่องตี๋แป้งก็มีนะ แต่ขี้คร้านยกออกมา ก็เลยใจ๊มือนี่แหละเจ้า จะนวดอะ เสร็จแล้วก็ใส่แป้งลงไปเจ้า ใส่เกลือลงไป แล้วก็นวด นวดไปเรื่อยๆ นะคะ นวดได้ประมาณนี้แหละเจ้า ประมาณนี้เดี๋ยวสมศรีจะเปลี่ยนใส่ถ้วยเนาะ ใผขยันก็นวดเมินๆ ก็ได้ แต่ถ้าใผบอกว่าแป้งขนมปังมันไม่เหนียว ถ้ามันเหนียวก็นวดเมินๆ เจ้า อันนี้สมศรีนวดเสร็จแล้วเนาะ สมศรีจะแรปแล้วก็จะพักไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง 1 ชั่วโมงผ่านไป หันไหม แป้งมันก็ขึ้นฟูแหละ สมศรีก็จะเอาใส่ในพิมพ์อบแล้วนะ ก่อนตี้จะเอาใส่ในพิมพ์ เอาน้ำมันทาพิมพ์เนี่ยก่อนนะเจ้า หรือว่าเนยก็ได้ทาพิมพ์อะ สมศรีใจ๊สเปรย์เนาะ เทขนมปังลงไป จะพักไว้แหมสัก 30 นาทีก็ได้ หรือไม่พักก็ได้แล้วแต่เนาะ อบที่ 180 องศานะ 45 นาทีเจ้า อันนี้สมศรีจะพักแป้งแป๊บหนึ่ง
สีมันก็
อันนี้อบเสร็จแล้วเจ้า 45 นาทีผ่านไป เห็นไหม มันเป็นมันม่วง
นี่นะคะ
สบายไปเที่ยวลูก เสียงดัง อร่อย